สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ City Girl Channel นะคะ วันนี้ฟอยไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็ทำงานติดต่อเนื่องกันประมาณ2อาทิตย์แล้วเนาะ แล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิป ฟอยก็เลยพยายามหาคอนเทนต์อะไรที่มันทำได้ในระยะสั้น แล้วก็ท้าทายตัวเองได้ในตัวเอง นั่นก็คือ Ghost Pepper นั่นเอง สิ่งนี้ก็คือมาม่าเผ็ดระดับโลกไม่ใช่เผ็ดที่สุดในโลก ซึ่งยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยเขาทำมาเป็นชาติแล้ว แต่เราเพิ่งได้เอาสิ่งนี้มาลอง เนื่องจากฟอยอ่ะเป็นคนที่เกลียดการกินเผ็ด แล้วก็กินเผ็ดแทบจะไม่ได้เลยทุกคน ส้มตำอ่ะคือเผ็ดสุดก็แค่3เม็ดอะ เผ็ดกว่านี้คือมันมีความรู้สึกว่ากินไม่มีความสุขกินไม่อร่อยแล้วมันแบบทรมานมาก วันนี้ก็เลยจะท้าทายตัวเองด้วยมาม่าอันนี้เลยนั่นเอง
อยากรู้นะมันเป็นพริกจากดาวอังคารหรือว่าไงถึงได้เผ็ด ขนาดนี้ ต้องลองนะ
ไม่รู้เนาะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนกินเผ็ดเฉพาะที่ทำคอนเทนต์นี้ อันนี้คือไม่กินเผ็ดแล้วมากินอันนี้จะรอดไหมก่อน ก็คืออันนี้ก็เป็นประมาณราคา30กว่าบาทเดี๋ยวฟอยแปะให้อีกทีนะคะ แล้วในกล่องเขาอะมีแค่อันนี้อันเดียว มันจะเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คือสงสัยมาก <laughs> แต่ก่อนที่จะกินนะอยากรู้ว่าถ้าฟอยทำสำเร็จเนี่ยแม่จะให้ฟอยอะไร
20
ไม่พอ
50
1,000
ฮะ อืม ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จล่ะให้แม่เท่าไหร่
แค่ไม่ได้1,000ไง
เด็กเจ้าเล่ห์ โอเคโอเคอยากรู้เหมือนกันเราเป็นการท้าทายความสามารถของลูกอย่างหนึ่ง
โอเค นี่คือแบบต้องชนะใจตัวเองให้ได้อะคลิปเนี่ย นี่คือเราลวกมาแล้วเนอะ อันนี้เป็นปริมาณกระป๋องหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่นี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูท็อปปิ้งหน่อยตัวช่วย
เอาท็อปปิ้ง <laughs> ที่เราเตรียมมานั้นมีไส้กรอกลูกชิ้นปลา
อืม
นี่เลย <laughs> นมจืดน้ำหวาน คือเห็นยูทูบเบอร์หลายคนที่เป็นนักกินจุเขาจะเน้นนมนะ เหมือนเขาบอกว่ามันจะช่วยแก้เผ็ดได้
อืม
แล้วก็น้ำเปล่า
โอเคแม่เตรียมไว้ให้พร้อมเลย อืม
<laughs> มาลุยกันเลยดีกว่าทุกคน
โอ้ใจถึง
หมดซองนะฮะทุกคนไม่มียั้ง
ใจถึง
มันจะรอดไหมก่อน แค่สีก็แบบท้อแล้ว
ทายสิจะหมดไหม โอ้โหกิน
เริ่มจากกลิ่นก็แบบนะ ดูจากสีที่เปื้อนจาน
ถ้าอยากได้1,000นะแม่แนะนำนะ ให้ม้วนเดียวจบไปเลยถ้าอยากได้พันโอ้โหเดี๋ยวดูคนเต้นนะคะ
เคยเห็นว่ามีคนกินอันเนี้ยเราถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ฮะงั้นแค่ช้อนเดียวก่อน
เตรียมโทรนะ
ไม่เอาเอาแค่ช้อนเดียว
โอเคเริ่มจากนิดนึงก่อนนะ
เป็นไงบ้าง ท่องไว้ 1,000
โหทุกคน
มันเป็นยังไง ท่องไว้1,000 1,000
แค่คำเดียว
รอดหรือร่วง
มันแสบแบบแสบตั้งแต่ลิ้นเข้าไปเลยอ่ะ
พลิกมาจากดาวอังคารแน่
อย่าหยุด
จะเข้าโรงพยาบาลไหมเนี่ย
ตอนแรกเราซื้ออันนี้มา3อันใช่ป่ะ กะแบบ เอาให้หมดอ่ะ
อือหือ
กระป๋องเดียวจะรอด
แม่รู้ว่าแม่จะต้องไม่ได้เสียเงินพัน
โอ้ยใครอยากตื่นนะต้องอันนี้เลยอะวาซาบิหนีไป แสบปากมาก
ที่ไม่ไหวไม่ต้องฝืนนะแม่ขี้เกียจ
โอ้ย
ไปดูที่โรงพยาบาล
ทุกคนแค่2ช้อนอะ โอ้ยทุกคน จบคลิปแค่นี้แล้ว
เย้แม่ไม่ต้องเสียเงินพันโอ้ยโอ้ย ท็อปปิ้งท็อปปิ้งนี่ อมไว้หน่อยดิอมไว้หน่อยดิ ซาบซึ้งน้ำตาไหล เฮ้ยใจถึงเว้ย อันนั้นนั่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 น โอ้โห เป็นไงคะเป็นไงพูดหน่อยค่ะ พูดไม่ได้ ของความเผ็ดทำให้คนเราพูดไม่ได้ พูดไม่ไหว มันเผ็ดขั้นไหนเนี่ยเกิดมาเคยกินเผ็ดขนาดนี้ไหม
ไม่เลยปกติถ้าเจอปิดเผ็ดปุ๊บ ก็กินเลยทุกคนหนีไม่กินอย่างอื่น
หมาล่าก็เคยกินไม่เหรอ
หม่าล่าก็หม่าล่า
อันนี้หมาดุ กี่ช้อนนะตะกี้
ตอนที่3เอง
จะรอดไหม แม่คงไม่ต้องจ่ายแล้ว1,000
กินน้ำหวานช่วยได้เยอะเลย ต่อทุกคนต่อ
เฮ้ย
กินมันพร้อมกันกับลูกชิ้นนั่นแหละ
จริงดิ
นะ
อย่า อย่า เดี๋ยวฉันเสียเงิน1,000โอ้โห
แค่มันอยู่ในปากก็
มันเป็นพริกชนิดไหน ใครรู้วานบอกที
ข้างๆเขาก็มีเขียนแบบให้ท้าทายเนาะ แล้วก็ถ่ายลงโซเชียลอ่ะ
เดี๋ยวดูใกล้ๆสิ ว้าว
ข้างหน้าเป็นภาษาเกาหลีอ่ะ
อันยัง
ข้างหน้าภาษาเกาหลีแต่ข้างหลังบอก Product of Malaysia
เขาผลิตที่นั่นอาจจะเป็นสูตรของเกาหลีไงซึ่งคนเกาหลีไม่กล้ากิน
ก็ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนเลยว่าต่างประเทศอะไรแต่ก็ได้มาม่าเกาหลีเนาะ อมไว้ก่อน
ตอนนี้หน้าเริ่มพองขึ้นแล้วพองด้วยความเผ็ด
ที่หลังไม่ต้องทาลิปก็ได้ <laughs> ใช้อันนี้คือ ปากแดงธรรมชาติระเรื่อระเรื่อ
ยังมีลูกเล่นยังมีลูกเล่น อย่าฝืนนะ
น่าจะอิ่มเพราะน้ำกับนมก่อนเนี่ย
ท็อปปิ้ง
อย่าฝืนนะอมไว้ก่อน
โอ้ ทรมานว่ะ
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
บอกเลยว่าคิดผิดที่สั่งมา3กระป๋องอ่ะ อันที่เหลือนี่คงทิ้งอ่ะ เดี๋ยวให้คนอื่นลองบ้าง
ไม่น่าไหวละทุกคน เห็นแล้ว ไม่ไหวแล้วแสบปากมาก
เอาไอศครีมมาทานดีกว่าปะแต่แย่
ไม่ไหวแล้วทุกคน น้ำหูน้ำตาขี้มูกไหลหมดเลย ไม่เอาก็ได้ 1,000อะ ไม่น่าเลยอะ มื้อกลางวันนี่จบแล้ว
รู้สึกจะอิ่มท็อปปิ้งนะ
ดู ที่ลดไปคือน้ำ อันนี้คือผ่านมาแค่ 3-4 คำก็จอดแล้วเนี่ย
ใครทานสำเร็จมั่งช่วยเม้นมาบอกด้วย
ใครอยากรู้มันเผ็ดขนาดไหนนี่ ลองสั่งมาดูทุกคน Shopee มีเต็มเลย
แล้วใจถึงด้วยนะใจถึง สั่งอะไรมาอีก
ขนม ghost pepper เหมือนกันแต่เป็นรูปแบบเลคล้ายเลเป็นโปเตโต้
แล้วใครจะรับประทานจ้ะ
ลองแกะดูนะ
อ่ะ
<coughs> แป๊บนึงทุกคนหยุดกินไอติมไม่ได้ มือมันชาไปหมดแล้วอะไม่อยากกินแล้ว
มันใช้พริกอะไรก็ไม่รู้เนาะ
โคตรเข็ดเลยไม่กินแล้ว
อ๋อทรมานจะปวดท้อง ไหนขอดูหน้าตาหน่อย
ที่ตกใจนี่ไม่ใช่
น้อย
ป่นมาเลย
<laughs> จริงปะ โอ้
ใส่ของขนส่งนี่เละเทะไปนิดนึง ลองไหม
อ่ะ
แป๊บนึงนะขออีกคำหนึ่ง
ลองเลย ไม่มีอะไรจะเสียละ แม่ดีใจสุด
โอเคทุกคนหลังจากดับความเผ็ดไปในระดับหนึ่ง ลองอันนี้กันบ้างดีกว่า ยังไม่เข็ดอีกนะ
ๆลองไปเลย เป็นไง เป็นไง
เหมือนสปริงเกิลอะแล้วยังไม่รู้สึกเท่าไหร่เดี๋ยวกินลอง
อืม
เริ่มงงแล้วว่ามาเลเซียหรือมาเลเซียเอ๊ะว่ามาเลเซียหรือเกาหลี <laughs> พูดไม่ได้ลิ้นชา
อ่านกระป๋องอะ เผ็ดมากไหม
คือมันมีภาษาเกาหลีด้วยอะ
เผ็ดมากไหม
คือเหมือนไม่รู้มันด้านชาจากอันนี้ก่อนอยู่แล้ว แล้วไม่รู้สึกอันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวขอกินไม่ได้ก่อน ลองไหมอ่ะ
อ่ะลองหน่อยดิ
คือไม่รู้ด้านไปแล้วหรืออะไร <laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลยอันนี้ เป็นไง
อืมก็ไม่เท่าไหร่นะ
เอออันนี้เหมือนธรรมดา แต่แค่
มันอาจจะเป็นผงเฉยๆก็ได้
เออแต่ดับเผ็ดได้เฉยเลย
อืม
ต่อดีไหม
อาจจะปวดท้อง ขี้งกอยากได้1,000อะสิ
เริ่ม 1,100กับ35นี่มันคุ้มไหมนะ <laughs> กลายเป็นอร่อยเฉยเลยอันเนี่ยได้อยู่
อืม สรุปวันนี้
มันเริ่มแสบท้องแล้วทุกคน
สรุปวันนี้รอดหรือร่วง
ร่วงค่ะ ไม่ไหวแล้วทุกคนถ้ากินอีกนี่คือกว่าจะดับเผ็ดได้นี่คือท้องแตกก่อนอะ
ท็อปปิ้งหมดไปเยอะแล้ว
ท็อปปิ้งบอกเลยไม่ช่วยอะไรเลยที่ช่วยนี่จะเป็นน้ำเย็นๆกับของหวานอะจะช่วยได้ดี
อืม อืม อืม
เหมือนไฟมันกำลังลุกอะแล้วเอาของเย็นไปราดอะ
อืม
มันช่วยได้ทุกคน
อืม
ก็ <laughs> จะบอกคำเดียวว่าอย่าหาทำ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเข็ด <coughs> คือมันเริ่มแสบท้องแล้วตอนนี้คือขอหยุดก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะ
ไหนแม่ขอชิมเส้นหนึ่งนะ
ตอนนี้แม่กำลังชิมอยู่นะคะ นิดเดียวพอ เอาออกมา
อือหือ อ่ะ อ่ะ
บอกว่าแล้วว่านิดเดียวให้ออกมา
โอ้มันเผ็ดอ่ะ
เออเผ็ดมากเนาะกินไอติมบอล อันนี้เขาเรียกว่ายังไงดีเหมือนออกมาเป็นเพื่อน ตัวมาม่าเนี่ย มีได้แค่สีดำอย่างเดียวความเผ็ดไม่มีเลยอร่อยเฉย แต่อันนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จริงๆมันเผ็ดแบบระดับสุดอะ
โอ้ย เหมือนกับมันออกรูจมูกออกปากออกไปหมดเลยเนาะ
เออ <coughs> เผ็ดสุดแล้วเท่าที่เคยกินมาในชีวิตนี้ คลิปนี้ก็คงล้มเหลวไปแบบนี้นะทุกคน
ไหนแลบลิ้นดูสิแดงมา น่าสงสาร
พอเถอะเราพอแค่นี้ <laughs> 1,000ไม่เอาแล้วนะจ๊ะ ใครอยากลองก็ลองไป แต่เตือนแล้วนะว่าอย่าหาทำ
<laughs>
<laughs> ก็สำหรับคนไม่กินเผ็ดแบบฟอยเลย ก็ mission ล้มเหลวนะคะในวันนี้ ถ้าใครชอบก็ ลองไปหาดูมากินดูนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็ทำให้ดูแล้วนะว่ามันกินไม่ได้ไม่สำเร็จ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สั้นๆเลยวันนี้ อย่าลืมนะคะ สโลแกนของเราสุขกายสบายเงินในกระเป๋า แต่วันนี้ไม่ได้สุขกายเลยทรมานมาก แต่มันถูกอะ30 กว่าบาทลองหาซื้อได้ ค่ะ โอเค แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟอยด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของฟอยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบาย ก่อนจะจากไปจริงๆ ให้น้องอ้วนของเรานะคะ ให้โคโรลองดมก่อน กินกับพี่ไหมคะ กินไหม สงสาร
เดี๋ยวก็โรแบะ
สงสารนะใครแกล้งอ้วน